สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพาเพื่อนๆไปเที่ยวแถววงเวียนใหญ่ครับ พอดีไปได้เหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมาเหรียญหนึ่งครับเพื่อนๆ ก็เลยลองเอามาไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ลองรับชมกันครับนี่ครับ เหรียญเป็นทรงแบบ ระฆังครับเพื่อนๆ เหรียญเจ้าตากทรงระฆัง รุ่นนี้เพิ่งเคยเจอนะครับ น่าจะเป็นรุ่นแรกของทรงแบบทรงระฆังเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ เนี่ยท่านใดนะครับ มีเหรียญรุ่นนี้ก็ลองเอามาส่องเปรียบเทียบกับผมได้นะครับ นี่นะครับ ครับขนาดเหรียญกว้างนะครับ สองจุดสาม เซนนะครับ ความสูงความยาวก็ประมาณ สี่จุดหนึ่ง เซนครับ ความหนาประมาณ หนึ่งจุดหก มิลครับเพื่อนๆนี่ครับ ผมเจอในตลาดนี่เจอเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟอย่างนี้ครับ มีทองแดงรมดำก็มีนะครับ แล้วก็มีทองแดงกระไหลทอง แล้วก็มีทองแดงกระไหลทองลงยาครับ เจอลงยาสีขาวก็มีครับ ลงยาเป็นลงลงยาเย็นนะครับเพื่อนๆนะครับ บางเหรียญผมเจอมีพร้อมกล่องด้วยครับ นี่ครับ นี่ครับ รุ่นนี้ก็จัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับเพื่อนๆนี่ตามด้านหลังที่เขียนระบุไว้นะครับ ระบุพศไว้ชัดเจนครับเพื่อนๆนี่ครับ พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตามประวัตินี้ก็จัดสร้างที่ปลุกเสกที่วัดเวฬุราชินครับเพื่อนๆนี่ครับ ตัววัดเวฬุราชินนี่ เอ่อกับก็ประวัติก็คือเป็นวัดพระอารามหลวงชั้นตรีนะครับ ชนิดสามัญอยู่ตรงแขวงบางยี่เรือเขตธนบุรีครับกรุงเทพนะครับ ก็เลขที่ตั้งก็ตรงเลขที่หนึ่งห้าสองบนถนนเทิดไทยครับ ก็วิ่งมาจากวงเวียนใหญ่เลี้ยวเข้าเทิดไทยก็จะอยู่ประมาณไม่ไกลครับนะครับ อยู่ประมาณ อยู่ฝั่งซ้ายมือครับนี่นะครับ ก็ผู้สร้างวัดชื่อพระยาพลเทพนะครับ นะครับ เดิมชื่อวัดใหม่ท้องคุ้งนะครับ สร้างมาประมาณสมัยปลายปลายรัชกาลที่สามนะครับ แล้วก็มีการพัฒนาเรื่อยมาครับเพื่อนๆนี่นะครับ จนมาถึงในรัชกาลที่สี่แล้วก็นะครับเปลี่ยนพระองค์ท่านทรงเปลี่ยนชื่อว่าวัดเวฬุราชินนะครับ ซึ่งแปลว่าวัดซึ่งเกิดจากหนี้หนี้ภาษีไม้ไผ่ของพระราชานะครับ นั่นเองครับ ปัจจุบันก็เรียกรวมๆกันว่าวัดใหม่เวฬุราชินครับ หลายท่านเรียกอย่างนี้นะครับ ครับ ก็ที่วัดถ้าท่านเพื่อนๆไปนะครับ ก็จะมีอนุสาวรีย์เจ้าตากด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆไปสักการะบูชานะครับ ที่วัดนี้ก็มีพระประธานสวยงามองค์หนึ่งนะครับ เป็นองค์พระประธานนะสูงประมาณหกศอกนะครับ สวยงามมากครับ นะครับ แล้วก็มี ปูชนียวัตถุ เสนาสนะสำคัญอย่างเช่นว่าหลวงพ่อทันใจนี่นะครับ เพื่อนๆไปนมัสการได้นะครับ เป็นหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ของวัดนะครับ แล้วก็มีพระปางไสยญาตินะครับ แล้วก็มีพระพุทธบาทไม้ด้วยครับเพื่อนๆนี่นะครับ ท่านใดไปก็ ครับเข้าไปเยี่ยมชมนมัสการได้นะครับเพื่อนๆครับไปไป ทำบุญกันนะครับ ที่วัดก็มีการ มีงานมากมายครับมีทั้งสวดมนต์ข้ามข้ามปีอย่างนี้ก็มีครับเพื่อนๆนะครับมีงานกฐิน อะไรต่างๆนะครับเรื่อยๆครับนะครับงานตามวันสำคัญของศาสนานะครับนั่นนะครับเปิดทุกวันนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ส่วนเจ้าตากนี่ก็ตามประวัติท่านก็มีพระท่านเป็นก็เป็นผู้กอบกู้เอกราชพระองค์ท่านนะครับของประเทศไทยเลยนะครับ แล้วก็เป็นที่เคารพสักการะบูชาของชาวไทยเชื้อสายจีนอย่างสูงมากๆเลยนะครับเพราะว่าตามประวัติที่ท่านมีเชื้อสายจีนด้วยนะครับนั่นเองนะครับ นี่นะครับ วัดวัดเวฬุราชินเป็นวัด ในสังกัดมหานิกายนะครับเพื่อนๆนะครับเป็นพระรามหลวงชั้นตรีครับชนิดสามัญครับเพื่อนๆนี่นะครับ ส่วนประวัติการสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับก็ นะครับเป็นเป็นพลเรือเอกสงัดชลออยู่นะครับได้จัดสร้างขึ้นนะครับเพื่อนำไปแจกทหารนะครับไปรบในสมัยนั้นนั่นเองครับครับก็มีพิธีมหาพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่มากๆครับเพื่อนๆนะครับยิ่งใหญ่มากๆนะครับห้าวันห้าคืนครับก็บูชาไว้ปกป้องคุ้มภัยมีมหาอำนาจอีกทั้งชนะอุปสรรคทั้งปวง ด้วยนั่นเองครับแต่ผมว่าเหรียญรุ่นนี้เนี่ยเด่นเรื่องโชคลาภด้วยนะครับเพราะหนึ่งก็เป็นพระเจ้าตากสินนะครับ โชคลาภค้าขายดีมากครับแล้วก็มีอักขระยันต์ด้านหลังด้วยนั่นเองครับเป็นนชาลิตินะนั่นเองครับอยู่ด้านบนนี่ครับเพื่อนๆนี่ครับยันนชาลิติครับนชาลิติ ครับยันนชาลิติครับ ซึ่งตัวนะนี่จะหมายถึงนะครับนอบน้อมมีสัมมาคารวะนะครับและชาเนี่ยหมายหมายถึงนะตัวนะนี้นะครับตัวชานี่หมายถึง ขวนขวายเรื่องการงานนะครับลีก็หมายถึงไม่นอนมากนะครับลีนะครับหมายถึงไม่นอนมากนะครับไม่นอนดึกไม่ตื่นสายติก็หมายถึงว่าโดยทั้งหมดนะครับเป็นนะครับหัวคาถาหัวใจ ฉิมพีนะครับหัวใจพระศรีวลีนั่นเองครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ครับ ก็ตามประวัติก็จัดสร้างตั้งปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับเพื่อนๆนะครับโดย พลเรือเอกสงัดชลออยู่นะครับก็มีพิธีปลุกเสกห้าวันห้าคืนครับก็มีสมเด็จพระสังฆราชทรงมาจุดเทียนชัยนะครับ ก็มีเกจิต่างๆทั่วฟ้าเมืองไทยมาร่วมกันเลยครับเพราะว่าพิธี แทบจะไม่ยิ่งหย่อนกว่าพิธียี่สิบห้าศตวรรษนะครับเพราะมีเกจิ ยุคนั้นนะครับมาร่วมปลุกเสกหนึ่งร้อยแปดรูปครับนะครับอย่างเช่นว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆนะครับแล้วก็มี หลวงพ่อสุดวัดกาหลงก็มาด้วยนะครับเหรียญรุ่นนี้ครับปัจจุบันหลวงพ่อสุดสายหลวงพ่อสุดนะครับผมเห็นเริ่มเก็บเหรียญรุ่นนี้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าหลวงพ่อสุดวัดกาหลงก็ท่านก็มาร่วมปลุกเสกด้วยครับนี่ครับก็มีหลวงพ่อหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วครับหลวงปู่ผางนี่ครับวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ หลวงพ่อนายครับวัดบ้านแจ้งนะครับหลวงพ่อถินวัดป่าเลไลนะครับ หลวงพ่อทูลนะครับวัดโพนิมิตรนะครับ นะครับ นะพระอาจารย์วันนะครับ ครับวัด วัดถ้ำอภัยดำรงนะครับหลวงพ่อทองอยู่นะครับ วัดใหม่หนองพระองค์นะครับ นะครับ แล้วหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมครับ ตอนนั้นเป็นหลวงพ่อแช่มแล้วนะครับหลวงครูบาวงวัดพระบาทห้วยต้มนะครับนะครูบาวงวัดพระบาทห้วยต้มนะครับครูบาธรรมชัยครับวัดทุ่งหลวงนะครับ หลวงพ่ออุตมะนะครับ หลวงพ่ออุตมะวัดวิเวการามนะครับ หลวงพ่อสมชายนะครับ วัดเขาสุกิมนะครับ นี่ครับทางใต้ก็มีพ่อท่านคลิ้งวัดถลุงทองครับเพื่อนๆนี่ครับหลวงพ่อพริ้งวัดโบสถ์กงธนูก็มานะครับ หลวงปู่เครื่องวัดเทพสิงหารนะครับ หลวง หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับ แล้วก็เกตเป็นต้นนะครับ แล้วก็อาจารย์ท่านอื่นๆอีกมากมายครับเพื่อนๆนี่ครับ ครับท่านใดมีก็ครับเอามานะครับส่องเปรียบเทียบผมได้นะครับเอ่อด้านหน้าก็เป็นรูปของสมเด็จ พระเจ้าตากนะครับนี่ครับ ครับ ครับด้านบนเป็นฉัตรเก้าชั้นนะครับ มีพญานาคซ้ายขวานะครับ แบบหางม้วนนะครับ ด้านหลังนี่เป็น โลโก้ที่สร้างขึ้นมาโดยเฉพาะนะครับ ของกองทัพไทยนะครับเนี่ยโลโก้ของทัพทัพไทยเป็นพระมหามงกุฎนะครับ มีตัวอุณาโลมตรงกลางนะครับ มีเส้นรัศมีล้อมรอบนะครับ แล้วก็มีช่อกิ่งไม้นะครับ ในช่อใบไม้นะครับนี่นี่นะครับ แล้วตรงกลางนี่ถ้าเป็นกองทัพไทยนะครับ ถ้าเป็นกองทัพบกก็จะเป็นรูปของจักรนะครับ ถ้าเป็นกองทัพเรือนี่จะเป็นรูปสมอเรือนะครับ ถ้าเป็นกองทัพอากาศเนี่ย ก็จะเป็นรูปปีกนกนะครับ แล้วก็ถ้ารวมรวมเหล่าในกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับ ก็จะเอาจักรนะครับ สมอเรือปีกนกมารวมกันครับ ส่วนตรงกลางตรงนี้เป็นรูปของเอ่อ ธรรมจักรนั่นเองครับ เป็นรูปเอ่อเกี่ยวกับด้านศาสนานะครับ นั่นเองครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ ครับหลักการพิจารณาก็ต้องมองเป็นเหรียญปั๊มนะครับ มีบล็อกแม่พิมพ์ด้านหน้าด้านหลังนะครับ เหรียญปั๊มขึ้นรูปด้วยมือครับ จะเห็นเส้นเสี้ยนรายละเอียดต่างๆคมชัดนะครับ หนาคมชัดนะครับ ครับตัวหนังสือหนานะครับ ตัวหนังสือหนาครับ รายละเอียดต่างต้องคมชัด รุ่นนี้น่าจะเป็นปั๊มแบบท้ายๆแล้วครับ รายละเอียดต่างๆบางจุดเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่ม เริ่มจางแล้วเริ่มไม่ชัดแล้วนะครับ ตรงนี้อย่างเห็นอย่างบริเวณนี้ครับ ซึ่งเป็นส่วนที่อยู่เหนือสูงสุดนะครับ ตรงนี้ครับ สูงสุดของของบล็อกแม่พิมพ์นะครับ ลึกที่สุดของบล็อก บล็อกด้านหน้านั่นเองนะครับนี่ครับ ด้านนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเริ่มไม่ชัดแล้วครับ ด้านหลังก็เจอนะครับ ตรงบริเวณนี่ครับ ธรรมจักรนะครับนี่ครับ ตรงนี้ก็เริ่มเริ่มจางไปแล้วนะครับ นั่นเองครับเพื่อนๆแต่ส่วนอื่นๆที่ไม่สึกนะครับ ต้อง เห็นเป็นเส้นคมชัดนะมีร่องรอยนะครับ การขึ้นรูปนะครับ มีการต่อของอักขระคมชัดนะครับ เพื่อนๆ ผิวต้องตึงเรียบนะตามสไตล์เหรียญปั๊มนะครับ เพื่อนๆนะครับ ตัวตัด นะครับ ตัวตัดนี่นะครับ ลักษณะตัวตัดนะครับ เพื่อนๆ ตัดหยาบๆตัดไม่ขาดนะครับ ท่านใดมีก็มาส่องเปรียบเทียบกับผมได้นะครับนี่ครับ ตัดหยาบๆตัดไม่ขาดนะครับนี่ครับ นะครับเนื่องจากความหนาประมาณ หนึ่งจุดหก มิลบางจุดก็อาจจะตัดขาดนะครับบางจุดก็ไม่ขาดครับ เหรียญไม่ค่อยหนานะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ตัดตัดไปตามรอนของทรงระฆังนะครับซึ่งเป็นการตัดนี่ บล็อกตัวตัดนี่ค่อนข้างทำได้ยากนะครับก็ส่งผลให้นะครับเห็นร่องรอยการปิ้นค่อนข้างเยอะนะครับเพราะบล็อกตัวผู้กับตัวเมียอาจจะประกบกันไม่สนิทนะครับโดยเฉพาะตรงเป็นที่บริเวณที่เป็นขยักเยอะๆนั่นเองครับจะเห็นร่องรอยนะครับการปิ้นบริเวณนี้จะเยอะมากเลยครับเพื่อนๆนะครับบางบางจุดนะครับที่เป็น นะครับมีร่องรอยการโค้งไปโค้งมาอย่างเงี้ยครับตัวตัดอาจจะ แนบกันไม่สนิทนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับรอยปิ้นก็ส่วนใหญ่ที่เจอจะค่อนข้างเยอะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเพื่อนๆแทบโดยตลอดรวมทั้งทั้งเหรียญเลยครับนะครับนอกจากนี้เหรียญไม่มีขอบด้านข้างนะครับไม่ได้ทำขอบด้านข้างขึ้นมาจะเห็นร่องรอยตัวเหยียบเหรียญหยาบๆชัดเจนเลยครับนี่นะครับตัวเหยียบเหรียญนะครับเนื่องจากเหรียญค่อนข้าง ค่อนข้างยาวนะครับร่องรอยตัวเหยียบเหรียญก็เลยค่อนข้างชัดเจนนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเห็นชัดเจนนะครับตรงนี้รอยหยาบๆนี่เห็นชัดเจนเลยครับ นี่นะครับตัวตัวเหยียบเหรียญนะครับร่องรอยตัวเหยียบเหรียญนะครับ นี่นะครับ นั้นเป็นทองแดงผิวไฟนะครับเพื่อนๆเหรียญนี้ยังวาวๆอยู่เลยนะครับไม่ผ่านการใช้นะครับนะครับรอยวาวๆนี่ก็ต้องแห้งๆนะครับเพื่อนๆนะครับแห้งๆนะครับเนื้อทองแดงก็สี่สิบกว่าปีแล้วก็ต้องเริ่มต้องไม่สดแล้วนะครับต้องเริ่มซีดแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับดูร่องรอย รอยเจาะนะครับเป็นธรรมชาติมีร่องรอยปิ้นชัดเจนนะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่นะครับรอยปิ้นชัดเจนนะครับ นี่นะครับ ไม่มีร่องรอยการถอดพิมพ์นะครับรุ่นนี้ผมยังไม่ยังไม่เคยเจอของเกครับเพื่อนๆนี่ครับแต่ว่าปัจจุบันเริ่มหายากลงเรื่อยๆครับเพื่อนๆนะครับ พออายุอานามก็เริ่มเก่าพอสมควรแล้วครับนะครับแล้วเป็นเหรียญเจ้าตากซึ่งได้รับความนิยมในหมู่ชาวไทยโดยเฉพาะชาวไทยเชื้อเชื้อสายจีนซึ่งค่อนข้างมีกำลังซื้อที่ดีครับ นี่นะครับ ครับ นี่ครับ เลยได้มาเหรียญหนึ่งก็เลยลองมาไลฟ์เพื่อนๆได้ลองรับชมกันครับนี่นะครับ เหรียญพระเจ้าตากนะครับ นะครับพระเจ้าตากสินนะครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับปีสองหนึ่งครับทรงระฆังครับ นี่ครับ โอเคครับเพื่อนๆขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับโชคดีกับทุกท่านครับผมสวัสดีครับ